ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝัน ของลูกสาวแม่น้องแป้งค่ะ ค่ะเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะหรือว่าผีผู้เฒ่า ผู้เก่าเนาะค่ะที่เคยบอกเลข แม่น้องแป้งคือประจำค่ะค่ะมางวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าผู้เฒ่าคนนั้นไปขายของเนาะค่ะเป็นแม่ค้าตลาดค่ะ ค่ะ ความฝันของ ลูกสาวแม่น้องแป้งสิให้แนวทางเขาจังใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของ สาวแม่น้องแป้งพร้อมๆกันค่ะ ค่ะครับสวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝัน กับแม่แป้งค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ แม่แป้งเพิ่นสิฝันจังใดก็เฮาก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
อัน เป็นฝันของ อั่น ลูกสาวค่ะ
ค่ะ เป็นฝันของลูกสาวเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นฝันจังไดแน่ค่ะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปตลาดเนาะค่ะ อั่น
ค่ะ
อั่น ยายที่เพิ่นเคยให้ห้าร้อยเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ใน อั่น บักส้มโอนั่นเพิ่นให้คือเก่าเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวก็ไปตลาดก็เห็นราคาบักส้มโอนั่นหกร้อยสามสิบ
อื
ลูกสาวก็ว่าโอ้ย
ม
คือแพงแท้ อั่น ซื้อช่วยยายแหน่ ลูกสาวก็ว่า ในใจเพิ่นสิซื้อช่วยอยู่ดอก เพราะว่ายายให้โชคเพิ่นว่าซี้
อ๋อค่ะ
บัดนี้ยายก็เอาให้หน่วยใหญ่อยู่ ยายก็ว่าเอาเอาแต่ว่าลูกสาวก็อุ้มเอาบักส้มโอแต่บ่ได้จ่ายเงินยายนะเหมือนว่าเพิ่นเอาให้ซื่อซื่อนี่ล่ะ
อ๋อ เหมือนว่าเพิ่นเอาให้เราซื่อๆเนาะ
เพิ่นก็เห็น เห็นราคาอยู่ในนั้นหกสามศูนย์น่ะ
หกสามศูนย์อืม
หกร้อยสามสิบ ลูกสาวก็ว่า โอ้ย ยายจะแม่นขายแพงน้อซี้นะ
เพิ่นให้หน่วยเดียวบ่
บักส้มโอน่ะกองอยู่ เพิ่นให้ เพิ่นให้หน่วยหนึ่งหน่วยที่เพิ่นติดราคาไว้
อ๋อบัดนี้ยายคนนั้น เพิ่นเป็นแม่ค้าตลาดแม่นบ่
แม่นค่ะ
ในความฝันเนาะ
ในความฝันเพิ่น แต่ว่าบักส้มโอเพิ่นก็ เพิ่นเป็นแม่ค้าขายส้มโอเนาะ กองเต็มอยู่
อืมค่ะ
เพิ่นก็ว่าเอาตัวเขียนไว้ล่ะเพิ่นว่าซี้ บ่แพงดอกเพิ่นว่าซี้
อ๋อ ตอนแรกๆเพิ่นไปถามซื้อ
แม่น แต่ว่าลูกจักบาทยาย
อ๋อ
คันแพงก็บ่ บ่ได้ซื้อแหล้วเนาะในความฝันเพิ่นว่า แต่ว่ายายเพิ่นบอกว่า อั่น บ่แพงดอกเลาว่า ลูกสาวก็ว่า อะ หกร้อยสามสิบก็เอาจั่งซี้นะ
อื
แต่ว่าพออุ้มบักส้มโอแล้วบ่ได้จ่ายเงินยาย
ม
คือ คือยายเอาให้เลยซี้นะ
อ๋อในความหมายว่าบ่ได้จ่ายเงิน
แต่ว่าก็เห็นเห็น แบบตัวหนังสือบ่แดงเดะ แบบสีน้ำเงินน่ะนะ แบบสออันนี้นะ
เป็นเมจิกเขียน
แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็
หกร้อยสามสิบ
แม่น
อืมค่ะ
มีกลุ่มเดียวแล้วเพิ่นก็บอกว่าตัดเล่นเอา
ให้ตัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะตัด
แต่ว่าคันว่าเราตัดเป็นหกศูนย์กับเก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าก็ตัวเดียว มันก็สิมีสามหก
อืม
หกศูนย์ ศูนย์สามจ้ะ
ค่ะก็ตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
คันตัดเนาะ แม่น
ค่ะ คุณยายคนนั้นเคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่เพิ่นว่า
บ่ เพิ่น เพิ่นก็เคยฝันเห็นที่เพิ่นให้ อั่น บักส้มโอราคาห้าร้อย กับ
อืม
อันห้า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเนาะ เพิ่นฝันตอนนั้นเพิ่นฝันสอง
ค่ะ
สองหน่วย
ค่ะ
แต่นี่เพิ่นฝันหน่วยเดียว
แต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่บ่ค่ะ
อืม เพิ่น เพิ่นก็มีศาลอยู่หั้น
อ๋อ
อยู่แถวเพิ่นอยู่น่ะค่ะ
อืม เพิ่นบ่แม่นคนเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เป็นเจ้าที่ค่ะ
ก็ จั่งว่า อั่น หรือก็ ก็เพิ่นก็มักศูนย์นั่นล่ะเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ายายเพิ่นเลาก็เสียเนาะ เห็นบ่ตอนนั้นเลาก็เสียเอาส้มโอให้ก็ แต่เพิ่น เพิ่นก็บอกแม่ว่าเพิ่น เพิ่นมัก เหมือนว่าเพิ่นมักเลขติด ติดศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์สามอิหยังนี่ล่ะ เพราะว่ายายเลาบ่ได้มีชีวิตเนาะ
ค่ะ
เลาเสียชีวิตนั่นนะ
อืม
หรือว่าเลขศูนย์จะมาบ่เพิ่นเว้ากับแม่นะ
อืม
แต่ว่าคันซื้อหกศูนย์ก็เก้าศูนย์นำเนาะ
ค่ะก็
เป็นจังไดเนาะเลขเนาะ
กันไว้เบิ่งเนาะ กันไว้เบิ่งเนาะ
กันไว้เนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า อั่น เพิ่นก็ฝันสั้นสั้นนะค่ะ เพิ่นเอาส้มโอ
ค่ะ
เขาบ่เบิดเนาะเลขเนาะ
ให้เพิ่นก็รู้เมื่อนะ
ค่ะ แต่ว่ายายผู้เก่ามาอีกบ่ค่ะ ที่ที่เพิ่นใส่ผ้าขาวเด้เนาะแต่ก่อนเนาะ
ซื้อเจ็ดสามหก
บ่อันนั้นที่ผ้าใส่ผ้าขาวน่ะเป็นอั่นอีกน้องเพิ่นอีกอะ
ออกสามเจ็ดเจ็ดเซ้ย โอ้ย
อันนี้เอื้อยเพิ่นมีแต่ฝันเห็น อั่นแม่ค้า
ขายเจ็ดขาดขนาดเลยงาน
อื ม
อั่น ผ้าขาวนั่นน้องป๊อกค่ะ
ค่ะ
ออกเลขวิ่ง
ของน้อง
ฝัน
ป๊อกบ่ค่ะ
ฝันเห็นแต่แม่ค้า
แม่ค้าเลาเป็นผู้เฒ่าขายบักส้มโอค่ะ
อืม
เพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้นั้นก็บ่เคยเห็นเนาะ อะ เพิ่นก็สิเสียชีวิตตั่วเพิ่นว่า หรือว่าเลขมันติดศูนย์สิมาอีกบ่เพิ่นก็ว่า
อืม แต่ว่าบักส้มโอก็เป็นสำคัญคือกันในหน่วยซึ่ง
แม่นแม่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกแม่ฟัง
เนาะหน่วยกลมๆเนาะ
อือ
อืมก็มันก็สิตรงกันกับเด็กศูนย์กับ
แม่นค่ะ
ราคาบักส้มโอเนาะ
ค่ะ แม่น
เก้าสามศูนย์นี่เนาะหรือว่าหก
เพิ่นว่าหก
หกสามศูนย์
แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าก็ตัวเดียวเนาะเพิ่นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะ
เป็นราคา ก็เป็นตัวเดียวกัน ก็หันขึ้นหันลงเนาะ
เออ ก็สิเอาหกสามศูนย์เก้าสามศูนย์ก็ได้จ้ะ
อืม
เราก็ตัดลิ้นเนาะ
เราก็ตัดเลนค่ะ
แต่ว่าว่าหลายก็เอาตัวโตมันเนาะค่ะ ก็ก็
ค่ะ
ค่ะ เอาแต่โตมัน
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าฝันงวดที่แล้วก็สองหน่วยเนาะเลขสมโอ
ตัดลิ้น
ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อั่นเพิ่นฝันสั้นส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า เพิ่นก็เพิ่นก็ได้บักส้มโอแล้วเพิ่นก็ตื่นเพิ่นว่า
แต่ก็ตื่น
ค่ะ
อืมแต่ว่าเราบ่ได้จ่ายเงินเพิ่นแม่นบ่
บ่ค่ะ เหมือนว่า อั่นจะซื้อช่วย
เหมือนว่าเพิ่นสิให้ฟรีจั่งซี้เนาะ
เออ จะซื้อช่วยอยู่ดอกยาย ปรากฏว่า อั่น เพิ่นก็ให้โชคในความฝันเพิ่นนั่นนะ
อืม
บัดนี้พอดีเอาอยู่ดอกยาย ยายก็เอาให้ แต่ว่าบ่ได้จ่ายเงินเพิ่น เพิ่นก็ ก็ได้นะ เหมือนว่ายายเพิ่นเอาให้
ค่ะ ค่ะ
เอาให้ เอาให้บ่แพงจั่งซี้นะเพิ่นน่ะ
อืม
ก็เลยว่ามาแบ่งหมู่นำเลาว่าจั่งซี้
อืม อุ้มเอาแล้วย่างหนี
หน่วย หน่วยใหญ่เดะเพิ่นว่า บักส้มโอหน่วยใหญ่กว่าเก่าเพิ่นว่า หน่วยบักใหญ่ให้ไปแบ่งหมู่นำเด้อเพิ่นว่า
อืม
ลูกสาวก็เลยเอาจะมาแบ่งหมู่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะเพิ่นฝันเหิงแล้วบ่คะนี่
แม่ก็ฝัน นี่ละ ฝันว่าหมู่ว่า
ฟังเมื่อวานนี่แหละเนาะ
คืนมั้ง เพิ่นฝันเนี่ยเพิ่นก็โทรมาตอนมื้อนี้แหละ
เพิ่นก็โทรมาบอกแม่
โทร โทรมาค่ำๆนี่แหละมั้งนี่แหละ
อืมค่ะ
มื้อคืนนี่บ่จักเพิ่นจั่งโทรบ่นี่
ค่ะ โทรมาเช้านี่บ่
เพิ่นก็โทรบ่ายๆนี่แหละ
อ๋อค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันก็คือสิมีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
จ้าเพิ่นฝันสั้นๆก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะก็เอาไปตัดลิ้นลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
เลขแม่ยังบ่ฝันอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของ ลูกสาวแม่น้องแป้งเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าผีเจ้าที่ไปขายของตลาดค่ะ เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ที่เคยบอกเลข แม่น้องแป้งเป็นประจำเนาะค่ะก็ถือเป็นประจำค่ะ ค่ะมางวดนี้เพิ่นก็ฝันค่ะฝันว่าไปขายหมักส้มโอค่ะ ก็เพิ่นก็ตีราคาหมักส้มโอไว้ หกสามศูนย์เนาะค่ะ ราคาหมักส้มโอ เพราะว่าซื้อไปแล้ว เพิ่นบ่เอาเงินนำค่ะ เพิ่นให้ซื่อๆค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็หกสามศูนย์ เก้าศูนย์นี่ก็คือกันเนาะค่ะ กันไว้เพิ่นว่าเนาะค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของลูกสาวแม่น้องแป้งเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ